สวยงาม คุ้มมาก คุ้มมาก นี่ขนาดยังไม่ไปถึงจุด ปลายทางของเรานะเนี่ย
แค่ระหว่างทางก็สวยแล้ว
โอ้ สุดยอด สุดยอด วันนี้ยูก็จะพาทุกคนมาเที่ยวกันที่อำเภอฮอดของจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองนะคะ จุดหมายปลายทางของเราก็คือเราจะไปเที่ยวกันที่ดอยแม่โถ ซึ่งระหว่างทางก็จะมีจุดแวะพักให้ถ่ายรูปเล่น แล้วก็หาข้าวกินหาคาเฟ่นั่งด้วยแล้วตอนนี้เรามาอยู่ที่สวนสนบ่อแก้ว ซึ่งที่นี่นะเคยดังมากๆเมื่อสมัยก่อน เวลาใครมาเชียงใหม่ก็ต้องขับรถจากในเมืองมาเที่ยวที่ฮอดเพื่อที่จะมาถ่ายกับต้นสนสวยๆแบบนี้เลย เมื่อ10 ปีก่อนเราก็ขับรถกันมาแล้วก็มาเที่ยวกันที่นี่ค่ะ ที่นี่คือสวยมากเลยนะ ต้นสนเขาจะเป็นลักษณะ เขาเรียกว่าอะไรนะ ตีบๆเหรอใช่ไหม
ตีบๆเป็นช่องๆทีๆ
ใช่ แล้วก็มันจะทึบๆนิดนึงถ่ายออกมาแล้วแบบสวยมากไปเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปเล่นกันก่อนที่ฝนจะตกค่ะ
ฝนตกทุกวันอะเนาะ
ช่วงนี้ที่เรามาคือฝนตกทุกวัน แต่ว่าดีมากๆ เพราะว่าเราได้เจอหมอกทุกวันเลย ไปถ่ายรูปเล่นกัน
ตอนนี้คนก็ยังมาเที่ยวที่นี่กันเยอะอยู่นะ
ใช่ มีรถแวะพักจอด แล้วก็มาเที่ยวมาถ่ายรูปที่นี่กันเยอะ ที่นี่จะแตกต่างจากตรงสวนสนแม่แตงเนาะที่เราเคยไป
ตรงนี้กว้างกว่า
<laughs> จริง
ก็มีมุมให้ถ่ายแบบไม่ต้องแย่งกันนะ
เออ
กว้างมาก
กว้างมาก กว้างมาก แล้วแบบเยอะ ไปไกลเลยอะเนี่ยสามารถเดินไปถ่ายไกลๆได้เลย ตรงแม่แตงเขาจะเป็นแค่ไม่ค่อยเยอะเนาะ ไม่กี่แถวเท่าไหร่ อันนี้คือแบบเดินได้ไกลมาก
ดูดิสุดนู่นอะสุดไกลๆไกลๆนู้นเลย
เดี๋ยวเราเดินให้ดูไหม ไปสุดนู่นเลยไหม
เนี่ย ไปเดินถ่ายรูปเล่นดีกว่าไป เมื่อเห็นอุปสรรคขวางกั้นไม้กั้นแบบนี้ยุ้ยจะทำอะไรระหว่างกระโดดกับลอดใต้
ขายาวๆอย่างนี้ต้องกระโดดอยู่แล้ว
โหผิดหวังว่ะ
ตอนนี้เรามาแวะกินก๋วยเตี๋ยวไก่กันนะคะ ชื่อร้านว่า
ก๋วยเตี๋ยวไก่อะไรอ่ะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกองลอย
มา
ร้านนี้ก็คือจะอยู่ทางขึ้นไปดอยแม่โถนั่นเอง หาใน Google Map แล้วก็ตามมาเลย แล้วก็ไม่ผิดหวังค่ะดูก๋วยเตี๋ยวไก่แบบให้ไก่เยอะมาก อันนี้เป็นไก่ฉีกนะ ตอนแรกจะกินเป็นตัวสะโพกหรือน่องอะแต่ว่าหมดแล้ว เนื่องจากตอนนี้แบบบ่ายๆกว่าๆแล้วก็เลยหมดนะคะ อันนี้ก็คือชามละ40 บาท เดี๋ยวเราก็จะกินก๋วยเตี๋ยวตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปข้างบนดอยแม่โถกันนะคะ แต่ว่าระหว่างทางเดี๋ยวจะไปดูว่ามีคาเฟ่อะไรหรือเปล่า เพราะว่า เราอะปักหมุดไว้ที่หนึ่งตรงปากทางขึ้นเลย แต่ว่าวันนี้เขาปิด อดกิน
ไปหากาแฟกินอดกินเลยร้านปิด
เดี๋ยวไปดูว่าระหว่างทางมีร้านไหนให้ซื้อได้บ้าง เราขึ้นมาถึงตรงจุดตรงกลางใจกลางหมู่บ้านแม่โถแล้ว ตรงนี้เขาก็จะเป็นร้านขายของเป็นจุดที่ชาวบ้านอยู่ที่นี่ แล้วก็มีจุดให้ขึ้นรถไปเที่ยวบนทุ่งหญ้าสะวันนาข้างบนนู้นด้วยตรงจุดชมวิว ใครจะขึ้นไปกางเต็นท์ข้างบนก็มาซื้อของกินตรงนี้ได้เลยค่ะ มีขายเลยนะลองกอง
แล้วลองกองกันเป็นรถ แต่ตรงนี้เป็นร้านขายของชำ
<laughs> เนี่ยมีเต็มเลย
ซื้อยกแพ็คได้เลย
ซื้อยกแพ็คขึ้นไปได้เลยค่ะไปเดี๋ยวเราขับรถต่อ
ส่วนที่พักเราอ่ะก็เลยขับเลยตรงนี้ไปอีกแค่900 เมตรเอง
โอเคไป ตอนนี้ยุ้ยก็มาถึงที่พักของเราในวันนี้แล้วค่ะ เราพักกันที่แม่โถแคมปิ้งนะคะ ที่นี่ก็จะเป็นสไตล์แคมปิ้งสมชื่อเลย เป็นลักษณะเต็นท์กระโจม มีทั้งหมด 8 หลังด้วยกัน แล้วก็มีห้องน้ำส่วนตัว มีน้ำมีไฟปกติเลย แล้วก็วิวสวยมากๆ ถ้าใครจะมาที่นี่นะ ก็จากปากทางขึ้นน่ะ มาถึงตรงเนี้ยก็ประมาณ16 กิโลใช่ไหม
ใช่
ประมาณ 16 กิโลเอง ถนนดี ถนนเรียบหรู แล้วก็อาจจะมีแค่บางจุดเท่านั้นที่เป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึง แต่ว่าก็ขับได้ไม่มีปัญหาเลยค่ะ แล้วก็ที่นี่นะ จะบอกว่าเป็นแคมปิ้งที่วิวแบบสวยอลังการ มีภูเขาล้อมรอบเราแบบว้าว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 ไปเลย อ๋อ ลืมบอกราคาที่พัก ที่นี่นะคือละ 1,990 บาท รวมอาหารเช้าสำหรับ 2 คน แล้วก็พิเศษมากๆ เขาจะพาเราไปตรงบริเวณทุ่งหญ้าสะวันนาด้วย โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรเพิ่มแล้วนะคะ รวมอยู่ในค่าห้องแล้วเรียบร้อยด้วย ไป เดี๋ยวเราไปดูเต็นท์เรากัน เต็นท์เราก็จะเป็นเต็นท์ T5 ซึ่งแอบถามพี่เจ้าของมาแล้วเขาบอกว่าเบอร์เนี้ยเป็นเบอร์ที่น่าจะวิวสวยที่สุด นี่จะเป็นเต็นท์ของเราเบอร์ T5 นั่นเอง ให้ดูห้องน้ำก่อนเลยนะ จะบอกว่าห้องน้ำเป็นแบบนี้นะ นี่ ห้องน้ำเล็กๆกระทัดรัดสไตล์นอนแคมป์เนี่ยแหละ เป็นชักโครกแล้วก็มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยระบบแก๊ส มีฝักบัว ห้องน้ำคือสะอาดเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นวิวจากหน้าเต็นท์ของเราครับผม โอ้โห วิวแบบแกนกรานแบบนี้เลย สวยมาก คือเป็นภูเขาสลับซับซ้อนสุดลูกหูลูกตาไปเลย อยากจะรู้ว่าตรงนี้จะมีหมอกไหมนะตอนเช้าลุ้นๆๆถ้าเจอหมอกนี่คืองามสุดปังเลยนะตรงเนี้ย
ไม่รู้ช่วงนี้จะมีอยู่ไหมเพราะว่าฝนไม่ตกแล้ว
<laughs>
ฝนหมดแล้ว
แต่อากาศดีมากเลยนะบนเนี้ยเย็นเย็นพอไม่มีแดดปุ๊บเย็นเลย แล้วก็ข้างหน้าที่พักจะมีเป็นโต๊ะเอาไว้กินข้าวกินหมูกระทะนั่งชิลจิบเครื่องดื่มได้นะครับ แล้วก็นี่จะเป็นเต็นท์ของเราค่ะ ไปพาเข้าไปดู เดี๋ยวขอถอดรองเท้าก่อนเข้ามาเลยจ้า มาเลยค่ะ นี่เข้ามาในเต็นท์ ก็จะเป็นที่นอนนะสำหรับ2คน มีหมอน มีผ้าห่ม มี ผ้าขนหนูให้นะคะ และทางนี้ค่ะ มีพัดลมและทีวีนะจ๊ะ นอนเต็นท์ก็ดูทีวีได้นะจ๊ะ แล้วก็มีไดร์เป่าผมให้ด้วยค่ะทางนี้
อันนี้เหนือความคาดหมายมากเลยทีวีกับไดร์เป่าผมเนี่ย
ตอนแรกเห็นรูปในเว็บเขาอะฮะ มีทีวีด้วยเหรอ นอนเต็นท์ฉันจะได้ดูทีวีด้วยเหรอ
โอ้คืนนี้ดูซีรีส์ได้เลย ไม่ได้ดูมาหลายคืนแล้วเนี่ย
จริงๆ เราไปนอนที่แบบที่โฮมสเตย์เขาจะไม่ค่อยมีทีวีไง เต็นท์ที่นี่ค่ะมีทีวีด้วย
ก็เต็นท์กว้างขวางนะ
กว้างมาก
มีที่นั่งเล่นด้วยสบายๆเลย
นี่ไง กางกระเป๋าได้สบายตรงนี้เลย
นี่ก็นั่งชมวิวตัวเนี้ยสวย
นี่ถ่ายเราไปถ่ายรูปมานะจากในเต็นท์อะถ่ายออกมาอะเมื่อกี้อยู่นั่งอยู่ตรงเนี้ยพี่แหมวบอกสวยมากนี่ยังไม่ได้ดูรูปเลย
อันนี้คือมุมนั่งกินหมูกระทะ
ใช่ มุมนี้คือวิวหลักล้านจริงๆ ขอนิยามว่าเป็นที่พักหลักพันวิวหลักล้านจ้า วิวสวยสุดๆเราตรงกลางเขาก็จะเป็นลานกว้างๆแบบนี้เลย มานั่งชิลได้ แต่ว่าที่นี่เขาไม่ได้อนุญาตให้เอาเต็นท์อะไรมากางนะ ก็จะมีแค่8ห้องก็ค่อนข้างเป็นส่วนตัว แล้วก็แต่ละเต็นท์อยู่ห่างกันใช้ได้พอสมควรเลย พอตอนดึกๆเดี๋ยวเขาจะเปิดไฟตรงนี้ นี่ถ้าเปิดไฟนะสวยแน่เลยอะ
เดี๋ยวพาไปดูนี่โรงเรียนบนที่สูง
อ๋อใช่ จะบอกว่าเมื่อกี้ที่เราขับรถผ่านหมู่บ้านของชาวบ้านอะมีโรงเรียนมีวัดข้างล่างแบบคือคืนมากแล้วที่นี่คือเป็นโรงเรียนที่วิวสวยด้วย นักเรียนที่นี่น่าจะแบบเรียนไปด้วยแล้วก็อากาศดีๆ รับอากาศดีไปด้วย อยู่ตรงไหนอยู่นี้เหรอ
อยู่ตรงนี้ตรงนี้
ว้าว นี่คือโรงเรียนแม่โถวิทยาคมค่ะ เด็กๆกำลังเล่นวอลเลย์บอลกันอยู่เลย โห โรงเรียนวิวสวยมากนะเนี่ย ไม่ต้องใช้แอร์เลยดีแบบนี้
ไม่ต้องที่เนี่ย
ถ้าหน้าหนาวก็คือต้องใส่เสื้อกันหนาวหลายๆชั้นเลยอะตรงนี้หนาวมาก อยู่กลางภูเขา
เราว่าต้องผิงไฟอะบนเนี้ย
อ๋อ บรรยากาศดีเนาะแถวๆนี้ เขาก็ยังเป็นชาวบ้านอยู่นะ แล้วก็บนดอยแม่โถตรงเนี้ยจะมีที่พักน่าจะแค่ที่นี่ที่เดียวเท่านั้น คือ rare item สุดๆ แล้วก็ที่นี่จะบริการรถขึ้นทุ่งหญ้าสะวันนาก็คือจะมีรอบเย็นกับรอบเช้า แต่พี่ที่ที่พักเขาบอกว่าแนะนำให้ขึ้นรอบเย็นไปก่อนเลย เพราะว่าไม่แน่ใจช่วงนี้มันฝนตกไง เผื่อตอนเช้าฝนตกหนักมากขึ้นไม่ได้ เราก็เลยคิดว่าโอเคเดี๋ยวขึ้นตอนเย็นก่อน นัดไว้ตอน5 โมงเย็น เดี๋ยวเราไปเที่ยวกันบนที่ทุ่งหญ้าสะวันนากัน ตอนนี้เรากำลังจะไปทุ่งหญ้าสะวันนากันค่ะ พี่ที่นี่เขาขับพาไปเลย <laughs> ถ้ามากันเยอะๆก็ไปเลยทีเดียวพร้อมกัน
นั่งท้ายกระบะไปเลย
ใช่
พี่ก็บอกว่าเกาะแน่นๆนะครับ
ทางค่อนข้างโหดนะครับ <laughs> ขู่กันสักขนาดนี้ นี่ก็เกาะแน่เลยนะ
ยังนี่เพิ่งลงจากที่พักเอง
<laughs> แค่ลงจากที่พักก็แบบดึงดังดึงดังอะไร แต่ขึ้นไปวิวว้าวแน่นอน สั่น
นั่งไปเท่าไหร่นะ15 นาทีเอง
15 นาทีเอง ว้าวแตงกะหล่ำเยอะมาก ไปเด็ดมาสิ จะไปทำผัดกะหล่ำให้กิน
เราว่าไปดักตรงรถที่เขาส่งลงไปดีกว่า เพราะว่า
<laughs> ดูหัวเดียวหัวยก <laughs> ทางจะโหดนิดนึง
โอ้โอ้โอ้
ไม่นี่แล้วแหละ <laughs> ดูน้องดูน้อง
ก็
โอ้
หมดแรง มีรถเรียบร้อยเลยต้องหลบกันก่อน เป็นไงบ้างครับ
ขึ้นมาอย่างสูงเลยครับผม
ดูวิวข้างหลัง
โอ้ย
ดูวิวข้างล่าง
ว้าย เฮ้ยเอียงเอียงต้องเอียง โอ้สุดยอด สวยงาม คุ้มมากคุ้มมากนี่ขนาดยังไม่ไปถึงจุด ปลายทางของเรานะเนี่ย
แค่ระหว่างทางก็สวยละ
โอ้สุดยอดสุดยอด ยินดีต้อนรับทุกคนสู่ทุ่งหญ้าสะวันนาแห่งดอยแม่โถค่ะนี่เลย เรามาอยู่เป็นจุดตรงนี้เป็นหญ้ากว้างๆเราก็จะมองไปเป็นวิวภูเขาล้อมรอบเรา เมื่อกี้ที่เรานั่งรถกระบะขึ้นมาก็ประมาณ15 นาทีไม่ไกลนะแต่ว่านาน
ไม่ไกลจากที่พักเราอะถ้ามองมาตรงเขาตรงเนี้ยเขาบอกหลังเขาก็ถึงแล้วนั่นนะ
ใช่
นานตรงรถสวนกัน
รถสวนรอรถสวนกันแล้วก็คิดว่าจะต้องเป็นคนพื้นที่เท่านั้นถึงจะขับขึ้นมาได้เพราะว่าทางค่อนข้าง อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ต้องรู้จุดหลบกัน
ใช่ใช่ใช่แล้วก็รู้จังหวะการให้จังหวะซึ่งกันและกันด้วย
สำหรับสิ่งที่เราเห็นตรงหน้านี้คือภูเขาหัวโล้นใช่ไหมเขาเรียกอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะว่าเขาปลูกเป็นต้นกะหล่ำไงตรงเนี้ย ชาวบ้านที่นี่จะปลูกต้นกะหล่ำเยอะมากดอกกะหล่ำอะกะหล่ำปลีอะเมื่อกี้ที่เราขับรถขึ้นมาตั้งแต่ทางขึ้นตรงนู้นก็จะมีแบบเขาส่งกะหล่ำกันเยอะมากเป็นรถคอกส่งกะหล่ำขนส่งกะหล่ำกันเยอะสุดๆไปเลยที่นี่น่ากินเนาะอยากกินสักจานหนึ่งกะหล่ำผัดน้ำปลาอะไรเงี้ย
สำหรับวิวตรงเนี้ยที่ขึ้นมาตรงจุดชมวิวตรงเนี้ยก็ ต้องเลือกเอาตอนเย็นก็จะได้วิวประมาณนี้เพราะว่าถ้าไม่มีหมอกมันก็จะเห็นวิวแบบแกรนทั่วๆแบบนี้
ใช่แบบนี้เลย
แต่ถ้าเป็นหมอกก็จะเห็นเป็นหมอกขาวๆมองไม่เห็นภูเขาเนาะ
มันแล้วแต่ถ้าใครมาเจอช่วงเป็นทะเลหมอกก็จะมองเห็นภูเขาไง แล้วแต่สภาพอากาศของแต่ละวันก็จะไม่เหมือนกัน
แต่ขึ้นมาก่อนดีกว่าหน้าฝน
ใช่
เผื่อฝนตกก็ขึ้นเลย
ถูกต้องวันนี้คือสวยมากวิ่งเล่นได้
ไปให้เธอไปวิ่งเล่นดีกว่าวิ่งเล่นถ่ายรูป
ป่ะ นี่ใครจะกางเต็นท์มากางเต็นท์ตรงนี้ได้ตรงนี้เขามีลานกางเต็นท์แล้วก็มีห้องน้ำตรงนี้ด้วยครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะแล้วเราต้องติดต่อใครอะไรยังไงไม่แน่ใจเหมือนกันนะ
ติดต่อข้างล่างได้เลยมั้ง
อ๋อ
ข้างล่างไงตรง
อ๋อตรงที่เออใช่ๆก็คงตรงนั้นแหละแล้วเขาก็พาขึ้นมาวันนี้โหแต่วันนี้แบบเป็นจุดกางเต็นท์ที่วิวสวยแบบเวอร์เวอร์เวอร์เลยอ่ะมีต้นไม้อยู่ตรงนี้ไปยืนอยู่ตัวน้อยๆแล้วก็ถ่ายไปมันก็จะเหมือนแบบ
จุดที่ขึ้นรถอะ
มัน lonely อะต้นไม้มัน lonely ทั้งที่จริงต้นไม้มันมีอยู่ประมาณ3ต้นนะบนเนี้ย
หามุมต้นไม้ถ่ายเราว่าสวยนะ
ใช่ตรงนี้เอาคนไปแปะตรงนู้นนิดนึงโอเคเลย
แต่ลมโหดมากเลยที่นี่
โหดจริง
ถือกล้องยังกล้องสั่นเลยกล้องโยกเลย
ดูผมดิถ้าเนี่ยไม่ได้ใส่หมวกมานะฟูเป็นโกโก้คันแน่นอน
นี่ไม่รู้เสียงจะเป็นไงบ้างนะถ้าเกิดเสียงมีเสียงลมก็ขออภัยด้วยนะครับทุกท่าน
ใช่ ต้องขอโทษด้วยค่ะ มานั่งกัน มานั่งตากลมตรงนี้กัน
ตากลมมากตอนนี้ ลมแรง
ลมแรงมากถ้าใครมากางเต็นท์บนนี้ท่าทางจะบรรยากาศดีมากเลยนะเนี่ยนั่งชิวๆข้างหน้าเป็นวิวภูเขาสวยมาก ใครมาดอยแม่โถก็คือต้องมาบนนี้เลยนะครับ
เอาเก้าอี้มานั่งตรงเนี่ยถ่ายรูปสวยๆนี่ยืมเข้ามานะยืมพี่เข้ามา
ยืมพี่ที่ขับรถมาส่ง <laughs> เอามานั่งถ่ายรูปเล่น <laughs>
Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello, Ramona. I reach through mysterious ceilings, my only hope. I look for the things I don't know.
แล้วเราก็กลับมาชมพระอาทิตย์ตกดินพอดีเลย
ใช่พระอาทิตย์ตกดินตรงนี้สวยมาก จะเห็นล้อมรอบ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 เลยนะแสง สวยๆสรุปตกทางไหนทางนี้
ฮะตก
เอ๊ะแล้วทำไมทางนู้นมันมีแสงแบบสวยๆด้วยอ่ะ
พระอาทิตย์ตก ฝั่งนี้
อ๋อ
ทิศตะวันตกอยู่นี่แสงมันสะท้อนไปไงทางนู้นอ่ะ
อ๋อ
มันลอดเมฆมา
โอ้สวยเนาะ
อันนี้เปลี่ยนเสื้อเหรอ
เปลี่ยนเสื้อแล้วเรียบร้อยขึ้นไปข้างบนใส่เป็นชุดสีขาวๆจะสวยมากเพราะว่ามันจะตัดกับสีเขียวๆ มื้อเย็นเราจะมากินเป็นหมูกระทะกันนะคะนี่เลยหมูกระทะมีทั้งหมู มีสามชั้นมีทะเลด้วยเต็มเลย อ้าวนี่เราอยู่ทะเลเหรอเนี่ยโอ้ทะเลเต็มเลย
ได้กินซีฟู้ดเฉยเลย
ซีฟู้ดชุดนี้ก็ประมาณ500 บาทนะคะแล้วก็นั่งชิลๆกับบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินแบบนี้คือสวยมาก อย่างฟินตอนแรกว่าจะไม่กินหมูกระทะเด้อแต่แบบอากาศหนาวๆใช่ไหมเราก็จะต้องหาอะไรร้อนๆปิ้งย่างกันสักนิดหนึ่งให้เข้ากับบรรยากาศ
บรรยากาศอย่างนี้พลาดไม่ได้เลยหมูกระทะนะ
ดีมากดีต่อใจสุดๆโอเคเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปกินหมูกระทะนะคะแล้วก็ไปอาบน้ำนอนยังไงเจอกันพรุ่งนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มาลุ้นกันว่าข้างหน้าเนี้ยบรรยากาศจะเป็นยังไงบ้าง ทักทายทุกคนยามเช้าด้วยหมอกค่ะ ตื่นมาเจอหมอกสวยมากเลย แต่นี่น่าจะไม่ใช่พีคๆนะ เพราะว่าลมมันแรงมาก เมื่อคืนก็นอนแล้วก็หนาวฝนตกตลอดทั้งคืนเบาๆ ดีมาก เมื่อกี้ตื่นมาแล้วมาถ่ายรูปอะแสงมันจะอ่อนๆกว่านี้หน่อยนึง มัวแต่ถ่ายรูป พอมาถ่ายตอนนี้เอ้าแสงแข็งขึ้นมาหน่อยนึงแหละ แต่สวยมาก มีหมอกรอบๆตัวเราไปหมดเลยแบบ360องศาตรงนี้เลยอะ
หมุนให้ดูไหม
หมุนหมุนหมุนไป
เนี่ยพระอาทิตย์ขึ้นไปนิดนึงละ เมื่อกี้ตอนพ้นภูเขาตรงนี้ขึ้นมาสวยมากเป็นแสงแบบส้มๆ
ใช่ดีมาก
บรรยากาศที่พักตอนเช้า
บรรยากาศดีสุดๆ
เรายังไงต่อเรา
เดี๋ยวเราไปกินข้าวเช้าดีกว่าหิวแล้ว อาบน้ำแต่งตัวเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมาทานข้าวเช้ากันนะ ข้าวเช้าของที่นี่เขาก็จะเสิร์ฟเป็นข้าวต้มค่ะ นี่เลย เป็นข้าวต้มหมูสับนะ พร้อมกับชากาแฟก็คือไปทำเอาเองได้ แล้วก็มีไข่ แซนด์วิชไปปิ้งเอาเองได้เลย นี่เป็นเวลาประมาณ8โมงกว่า แสงได้หายไปจากเราแล้วจ้า
อยู่ๆเมฆก็เยอะขึ้นมา
ใช่ ตอนนี้คือเป็นสีฟ้าๆ แต่ว่ายังมีเมฆมีหมอกอยู่เต็มไปหมดเลยนะ คือสวยมากๆที่นี่ เดี๋ยวเราจะนั่งกินข้าวกับบรรยากาศชิลๆแบบนี้นะคะ หันไปทางไหนก็เจอแต่หมอกไปหมดเลยจ้า สำหรับที่ดอยแม่โถนะ เป็นที่ที่หนึ่งที่แบบประทับใจมาก คือมองไปทางไหนก็จะเห็นเป็นภูเขาเป็นธรรมชาติ เป็นสายหมอกที่สวยสุดๆเลยค่ะ แล้วก็เขาเพิ่งกลับมาเปิดหลังจากโควิดได้ประมาณ1ปีเองนะ แล้วก็เนี่ยถ้าใครอยากจะขึ้นไปที่ทุ่งหญ้าสะวันนานะ ก็เลือกเอาได้ค่ะว่าจะขึ้นตอนเช้าก็ได้หรือว่าขึ้นตอนเย็นแบบยุ้ยเมื่อวานก็ได้ เมื่อวานเราขึ้นไปละเราฟินแล้วตอนเช้านี้เราก็มาเสพบรรยากาศของตรงที่พักเราค่ะ สวยมากๆ เป็นหมอกแสงสวยโหประทับใจ ที่นี่คือสะดวกสบายมีน้ำมีไฟใช้ปกติเลย ก็อยากเชิญชวนทุกคนให้มาเที่ยวดอยแม่โถกันเยอะๆนะคะ และสำหรับที่เรามาเที่ยวเชียงใหม่ในครั้งนี้นะคะทริปนี้เราก็ได้ไปทั้งแม่กำปอง ป่าบงเปียง แม่แจ่ม แล้วก็มาปิดท้ายที่ดอยแม่โถนะ ทุกที่ประทับใจหมด เรามาฮีลใจมาเสพธรรมชาติมาสูดอากาศดีๆที่นี่นะคะ คือประทับใจมากๆ ถ้าใครสนใจก็ลองมาเที่ยวหน้าฝนแบบยุ้ยก็ได้ หรือว่าหน้าหนาวกำลังจะมาถึงนี้ ทุกคนก็รีบจองที่พักกันเลยนะคะสำหรับทริปนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ไว้เจอกันใหม่ทริปหน้านะ วันนี้ไปก่อน บ๊ายบาย ลาไปด้วยบรรยากาศสวยๆของดอยแม่โถค่ะ